สว่าน OZUKA นะครับ ผมเห็นหลายครั้งแล้วล่ะโอ้เราจะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยง่ายมาก เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกล่องนี้หมด มันก็จะไม่หายเสร็จแล้วเราเปิดมาตรงนี้ครับ ใส่น็อตใส่สกรูใส่อะไรตรงนี้ได้อีก ถือว่าดีมากเลยได้กล่องอย่างนี้มาชอบเลย แต่ว่าต้องการความมั่นใจก็เลยโทรไปถามช่างเปิ้ลดูก่อน ปรากฏว่าช่างเปิ้ลเขาบอกแนะนำครับพี่ปืนใช้ได้เลยซื้อมาเลยครับดีมาก คุ้มราคามาก ก็จะมีดอกสว่านเจาะไม้เจาะเหล็กอะไรเงี้ยครับแถมมาให้ แล้วก็จะมีพวกหัวต่างๆนะครับ หัวไขควงหัวแฉกหัวแปดเหลี่ยมตัวนี้ก็จะเป็นที่ก่อไว้เหน็บกับเข็มขัด จะได้พกพาได้สะดวกใส่ของติดมากับเครื่องครับ เวลาเราขึ้นที่สูงเราจะได้มีที่เกี่ยวที่ใส่มืออย่างนี้ก็ได้ ได้กันร่วง ประมาณนี้จับอย่างนี้ เวลาเราทำงานในที่สูงนะให้แท่นชาร์จมา แท่นชาร์จ ได้แบตเตอรี่มา สองก้อนแบตเตอรี่แบบ ยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ใส่ง่าย ใส่แบบนี้เลยปึ๊บ อ่าน้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปสำหรับผมนี่กำลังดีเลย ก็จะมีทั้งหมด สาม ระบบนะครับ